หน่อไม้ซิ่งครับหน่อไม้ซิ่งบ่าวศร channel ครับผม ได้ห้าสิบกว่าถุง
สวัสดีครับมื้อนี้ บ่าวศร channel พามาเอาหน่อไม้เด้อครับเด้อ ไม่ถึงภู มึงดูป่ะ เผาแล้วก็ได้ซ้ำนี้ละ ปอก หาปลงเมื่อบัดนี้ ที่ละวิธี ชาวบ้าน ภาคอีสานเฮาเนาะ ฮอดฤดูฝนก็พากันมาหาเอาหน่อไม้ ว่าไปเก็บไว้กิน หน้าแล้งยามมันบ่มีเฮาก็เก็บไว้ ไปฮอดบ้านก็ เอาไปใส่ถุง เอาไปนึ่งเอาไปต้ม ห้อยไว้ ได้กินเป็นปีพุ่นเด้อครับพี่น้อง เจ๊นองงามๆ ได้จากยี่สิบสามสิบโลก็เอาดอกมาเนี่ย
นี่เป็นภาพบรรยากาศ ไปภูนะครับ ไปกับทีมงานครับผมไปกันหนึ่งคันรถครับ บรรยากาศภูข้างหน้าครับเรา เราจะไปหาหน่อไม้เทิงภูนั่นแหละครับผม ทีมงานทีมคานครับมานำกันหลายคนครับเต็มคันรถเลยมื้อนี้ ไปเบิ่งไปรับชมกันครับว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ครับ ว่าทางไป อีกไกลเติบครับ
เออครับผมเบิ่งบรรยากาศ ก่อนจะฮอดภูก็พากันแวะซื้อ ข้าวต้มขนม ไปกินถึงภู
เอ๊ะหมูปิ้งเอาป่ะ หมูปิ้งกับนี้แหละ
ร้านค้าน้อยๆ
แม่บ่ต้องเอาหรอก
มาฮอดแล้วครับ จอดรถแล้วคน มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว สิพาขึ้นภูเด้อบ่นี่ ฮะพี่น้องสวด ทางขึ้นภู ข้างหลังก็มาแล้วพอ ขึ้นภูขึ้นภูไปหาเก็บหน่อไม้ ไปแล้วคุณ ถ้าผมไม่เด้อผมซ่าขาแต่คายทิพย์ก็ได้ เอิ้นเอาผมแน่เด้อ ก็หน่อไม้
โอ้ยตายตายตาย
เอาแยกย้ายกันเลยครับ เออหน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้กำลังออกโอ้งามงาม นี่ ทางลางอยู่พี่น้องเอ้ย เฮงได้ค่อยสิเอาไว้ หน่อไม้กระดอกกระเดียหน่อไม้กำลังออก นี่เบิดทุกกอ กอหุ่นก็มี ที่ก็มีว่ะ ได้หลายคัก อ๋อได้หนักแล้วก็คนละยามเลยก็ว่ากัน มาวางหน่อไม้ไว้ ไว้ห้องน้ำนี่แหละครับ ฝนตกดีแล้วน้ำไหลห้องโอ้ยเป็นตาอาบแท้ หน่อไม้ก็ลายลาย อ่อนหลายคนอ้อมแม่อยู่เบิ่งเบิ่งสิพาอ้อมเบิ่ง เพื่อ มาต่ำกว่าสิบ เอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยสอนน้ำข่อยแน่พุ่นอ่ะ เพื่อ เอ้ยที่หักให้เบิ่งด้วยว่านี่สิได้จากน้อ เออมาดิ ไปนะ เอามาพี่น้องเอ้ย พี่น้องงามๆคนบ่เข้า นี่ไว้ก่อนนะไม่มีจิ้มเอา เฮ้ยมีแต่นอนใหญ่ๆ เฮ้ยสะอ่อนไข่แน่พี่น้องเอ้ยเพื่อ เพื่อ เพื่อน หักเอาหักเอาเลยบัดนี้ มาตามก็สิบสี่สิบห้าเด้อก่อนนี่ อึ๊บ โอ้สากคนที่จงไว้ให้เนาะ หาแต่นอนใหญ่ๆละฮะ ฉีกเอารถงาม ว้า จิ้มเอา ไม่กอเดียวนะ เออเบิ่งคอยชนะให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยไม่คอยกอเดียวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบพอดีพี่น้องโอ้ย มันมันมัน เอาทำยังไงจะประทันเพิ่นคอยเบิ่งอีกต่อไปครับ
เอาบัดนี้ครับพี่น้องเฮาได้หน่อไม้พอแล้ว เฮาปรุงแล้วเฮากองไว้แล้วเฮาก็หาฟืนมาดังไฟครับผม เผาหน่อไม้ เฮาเผาหน่อไม้อยู่เทิงภูแล้วบัดนี้ น้ำหนัก มันก็สิลดลงหลายเติบครับ เฮาก็สิบ่ได้ หาบหนักปานใดครับผม ดังไฟไปเรื่อยครับหาฟืนมาใส่ ต่างเซาเมื่อยครับผม ถ้าหมู่เพิ่นพร้อมหมู่เพิ่นอยู่ข้างล่างอยู่เทิงๆเพิ่นก็พากัน เผาคือกันครับ คันหาบหน่อไม้ดิบลงบ้านลงภูมันบ่ไหวครับพี่น้อง เมื่อยหลายหนักหลาย เฮาก็ต้องเผาครับ โอ้ ฟืนเปียกครับพี่น้อง ก็สิติดยากแน่ ต้องหาไม้น้อยมาอ่อยคักอ่อยแน่เพื่อมันสิติดครับ ว่า ตั้งตั้งบักโดน ยังบ่ทันได้ติดอยู่ ของเพิ่นจนสิแล้วแล้ว ของป้าเลา เลาได้เผาแล้วครับ ของเจ้าของยังหาฟืนดังไฟบ่ทันติดอยู่ว่ะ ไฟบ่ทันลุกอยู่ จนได้บอกเพิ่นให้ท่าแหน่เด้อว่าซั้นว่า คันแล้วก่อน ย้านเพิ่นลงภูหนีจาก จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ฝนรินมันก็สิติดยากแหน่ดังไฟนะครับ
เผาหน่อไม้เผาหน่อไม้บัดนี้ครับ ว่าหาพอแล้วเขาก็เผาบัดนี้ดังไฟเผาเชิงภูพุ่นละ เอามายากบ้าน เออกองหนึ่ง ป้าแล้วอ่ะ เออ เออนี่แหละเผาแล้วแล้ว พี่น้องเลย ได้ทำนี่ละ เมื่อละทำนี่ก็เอาที่หาบลงบ่ไหว เผาแล้วก็ได้ทำนี่ละ ปอก หาบลงเมื่อบัดนี้ ที่ละวิธี ชาวบ้าน ภาคอีสานเฮาเนาะ ฮอดฤดูฝนก็พากันมาหาเอาหน่อไม้ ว่าไปเก็บไว้กิน หน้าแล้งยามมันบ่มีเฮาก็เก็บไว้ ไปฮอดบ้านก็ เอาไปใส่ถุง เอาไปนึ่งเอาไปต้ม ห้อยไว้ ได้กินเป็นปีพุ่นเด้อครับพี่น้อง เจ๊นองงามๆ ได้จากยี่สิบสามสิบโลก็เอาดอกมาเนี่ย มากับ ซุ้ม ตาซุ้มใหญ่ละ มาหลายคนอยู่ มื้อนี้ครับ แยกกันไป นี่ละ อีสานบ้านเฮาก็ได้ ความอุดมสมบูรณ์ถึงภูก็มีหลายอยู่ พอได้กินอยู่หน่อไม้คันบ่ค้านมาเอาอ่ะ คันบ่เมื่อยอ่ะ คันหาบหน่อไม้สดลงมันก็บ่ไหวครับพี่น้อง มันหนักหลาย คันเฮาเผาออกมันก็ลดได้เป็น ลดน้ำหนักลงไปสี่ห้ากิโลพู้นเด้ จ้ะ
ไปครับ เผาเสร็จแล้วครับ ใส่ย่าม หาบลงภูไปนะครับบัดนี้ อันนี้ปอกแล้ว งามๆครับ งามๆ คนละหาบครับ ผมหาบหนึ่ง ของป้าแล้วหาบหนึ่งครับ ไปครับ หาบ หน่อไม้ครับ หาบหน่อไม้ คนละหาบ คนละหาบ ลงมาก่อนบ้าเรา จะไปเซาทางถ่าเรา
เอาลงมา เจ้าก็บ่เฮ็ด ม่วนขึ้นอีกแน่เนาะ
ไป โอ้โหไง
ไปลงไปก่อน มาเจ้าดึ
เอาหัวละ หางหวด ขี่จักรยานเราซ้อนท้ายจักรยานเรา
โอ้มาเบิ่งหน้าแต่ละคนทีมงานเอาอันหน่อไม้ <laughs> เหลืองหมดแล้ว โดยเฉพาะ
ใครอยู่เหลียงเอาบ่ได้แดง
โดยเฉพาะคนไทยคลิปไปเหลืองไปแล้วนะ
ชมภาพบรรยากาศตอนนั่งรถกลับบ้านครับผม ไปครับ เจอกันอยู่บ้านครับ มาบัดนี้มาฮอดบ้านแล้วครับผม แม่บ้านเราก็ เลาะเอาอัน ที่ผมเผา แล้วมันไหม้ครับ เลาะออกทำความสะอาด ให้มันสวยๆงามๆ เอาไว้ใส่ถุง ยายก็มาซอยครับ ซอยปอกที่เหลือ หาบลงภูปอกบ่ทัน ทีมงานโทรมาบอกว่าอันรอได้โดนแล้วก็เลยจับยัดใส่ย่ามครับ บ่ได้ปอกเบิด นี่ครับ สวยงามหลายครับ แม่บ้านก็เลาะออกเรื่อยๆ หลายเติบแล้วครับ ย่ามไอ้ หาบหนึ่งก็ได้ หลายเติบหลายเติบพุ่น เอ้ย บัดนี้ ทำความสะอาดแล้วแล้วก็ไปล้างน้ำ เอามาใส่ถุงครับ ใส่ถุงเตรียม ต้มครับ สำหรับผมผมต้มเอาครับผม บางคนเพิ่นก็นึ่งเอาครับ แล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยเพิ่มความหวานครับผม กลมกล่อม แม่บ้านบอกว่าใส่ถุงงามๆแหน่ว่าซั่นว่า หาคนมาเห็นเพิ่นสิท้วงว่าขี้ร้ายแท้ว่าซั่น เอ้า ใส่ใหม่ก็ได้ว่าซั่น อืม เข้าท่าแล้วงามๆว่าซั่นแม่บ้านว่า เติมน้ำตาลครับ เพิ่มความหวานหน่อยๆ จักช้อนชาหนึ่งก็พอแล้วครับ ส่วนแม่บ้านเลาก็เอาหางหน่อไม้ส่วนที่ตัดออกยาวยาว ใส่ถุงไว้ท่าต้มคือกันครับ ใส่ตู้เย็นไว้กินครับตัวนี้ เอาแขวนไว้นำหมู่บ่ได้ ย้านมันเน่าครับ มันอ่อนโพดหางหน่อไม้ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ โชว์อีก โชว์อีก สวยสวยงามงาม เติมครับเติม ยังบ่เบิดครับ ล้างน้ำไว้ เอามาเติม เอามาเติมไปเรื่อยเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ ยัดใส่ถุงช่วยกันครับ ให้มันแล้ว เราเฮ็ดดีดีเราก็เฮ็ดไว้กินได้ข้ามปีพู้นเด้อครับ พี่น้อง คันเราเฮ็ดสุกดีดี เราเฮ็ดไปนำ เราก็แขวนไว้แล้วเราก็คอยเบิ่งไปนำครับ คันน้ำมันเป็นสีขุ่นขุ่นแสดงว่ามันสิเสียเด้อครับ เราก็เอาออก เอามาปาดเบิ่ง หน่อใดมันเปื่อยมันเน่าก็แสดงว่ามันเสียครับ เราก็เอาทิ้ง อันที่เหลือที่มันบ่เน่าบ่เสียเราก็เอามาเฮ็ดกินได้ครับผม คันบ่เน่าบ่เสียพู้นล่ะข้ามปีพู้นล่ะครับพี่น้อง เอาใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็มาดังไฟต้มบัดนี้ครับ แม่บ้านเลาก็มาจัดแจงให้ ดังไฟให้ ต้ม บัดนี้เราก็มาใส่หม้อครับ มาใส่หม้อ เอาผ้ารองหม้ออย่างดีพู้นเด้อครับ คันบ่รองเดี๋ยวมันสิไหม้ถุง ถุงสิเปื่อย น้ำเข้ามันบ่ดีครับผม เรียงเรียงเรียงเข้าไปให้มันหลายที่สุดล่ะครับ มื้อนี้ผมไปเอาได้สามสิบถุงครับพี่น้อง ต้มเที่ยวเดียวบ่เบิด ล้นหม้อต้องต้มสองเที่ยวครับ เที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งผมใช้เวลาต้มประมาณสองชั่วโมงครับ ให้มันสุกดีดี จะได้บ่เสียครับ คันมันสุกดี ต้มไป แล้วเราก็มาเช็กเบิ่งว่าน้ำมันใสบ่ มันมีน้ำแล้วบ่ครับ คันมีน้ำเหลืองหุ่ยแล้วเราก็ยกลงเลยครับ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับผม เอาตั้งหม้อได้ที่แล้วเราก็ปิดหม้อเลยครับ คลุมเลยครับผม ตั้งเวลาไว้สองชั่วโมงเราค่อยยกลงครับ เติมน้ำพอดีเด้อครับ อย่าให้มันล้นหม้อ ยามน้ำเดือดมันสิล้นหม้อเราเด้อครับ เอาสุกแล้วครับ ยกลงมา เก็บออกจากหม้อ พักไว้ให้มันเย็นครับผม แล้วเราก็ค่อยไปต้มอีกชุดหนึ่ง ไว้ครับ สุกแล้วมันจะงาม เหลืองหุ้ยดีแล้วครับผม สุกดีแล้ว เก็บออกไปเรื่อยๆครับ เก็บเก็บออกจนเบิดนั่นละ เฮ็ดเร็วบ่ได้ มันร้อนครับ ปรุงจากเตาใหม่ๆ อายขึ้นหุยๆอยู่ว่ะ บัดนี้เย็นแล้ว แม่บ้านเราก็มาซ้อนถุงอีกถุงหนึ่ง มัดปากดีๆ เอาเชือกฟางมัดครับ มัดเป็นพวงห้อยไว้ เราบ่ต้องไปซูนมัน คันซูนมันดูหลายมันจะเน่า ซั้นแม่บ้านเลาว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ จนเบิดพู้นละ เป็นคู่เป็นคู่ไว้ครับ นี่เสร็จแล้วหนึ่งคู่ สวยงาม ยามพี่ยามน้องมายามเราก็เอาฝากพี่ฝากน้องผู้ละพวงสองพวงไปซั้นล่ะครับ เจ้าของก็กินแหน่ ฮอดหน้าแล้งบ่มีหน่อไม้สดเราก็ได้กินซุมนี้ล่ะครับ เอามาต้ม เอามาแกง เอามาซุป เอามาหมก นี่ล่ะครับ ห้อยห้อยห้อยบัดนี้ ห้อยไว้ โอ้ย งามหลาย บัดนี้พี่น้องเรามายามผู้ใดมาเห็นเพิ่นก็สิสะออนว่า โอ้ย หน่อไม้งามหลาย หน่อไม้ซิ่งมาแล้วครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชมจนจบคลิปในครั้งนี้ บ่าวศร channel ก็สิมีผลงานออกมาฝากเรื่อยๆครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ บ่าวศร channel ครับผม